ตอนนี้เนี่ย เอ ไอ เข้ามาช่วยเราเขียนโค้ดได้เยอะขึ้นมากเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีความท้าทายบางอย่างอยู่เหมือนกัน ในการวิเคราะห์นี้เราจะมาทำความรู้จักกับแนวคิดใหม่ที่เรียกว่า SASE หรือวิศวกรรมซอฟต์แวร์เชิงตัวแทนที่มีโครงสร้างกันครับ ซึ่งมันก็คือแนวทางที่อาจจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าของการพัฒนาซอฟต์แวร์ในอนาคตได้เลย เอาละครับ เรามาลงรายละเอียดกันเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ การเขียนโค้ดในปัจจุบันเนี่ย มันเหมือนกับการที่เราไปตะโกนสั่งงานช่างก่อสร้างแบบปากเปล่า คือมันเร็วก็จริง แต่ผลลัพธ์อาจจะคาดเดาได้ยาก แต่สำหรับ SASE เนี่ย มันคือการเปลี่ยนไปสู่การทำงานจากพิมพ์เขียวสถาปัตยกรรมที่ละเอียดมากๆครับ คือทุกอย่างมีแบบแผน มีโครงสร้างที่ชัดเจนและเชื่อถือได้
และนี่คือภาพรวมของสิ่งที่เราจะมาดูกันครับ เราจะเริ่มจากยุคใหม่ของการเขียนโค้ด ไปทำความรู้จักกับ SASE และแนวคิดทวิภาวะ ดูว่าองค์ประกอบ สี่ อย่างมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แล้วก็เรื่องของทีมมนุษย์กับเอเจนต์ และสุดท้ายคือการสร้างความไว้วางใจใน เอ ไอ ครับ
ครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย ยุคใหม่ของการเขียนโค้ด จากคำสั่งง่ายๆ สู่วิชาชีพทางวิศวกรรม คือเราจะมาดูสถานการณ์ในปัจจุบันของการใช้ เอ ไอ เขียนโค้ดกันก่อน ที่เรามักจะเรียกกันว่า Agentic Coding ซึ่งส่วนใหญ่ก็ยังเป็นการใช้คำสั่งง่ายๆ ตรงไปตรงมาครับ
ความท้าทายหลักๆ ของการใช้ เอ ไอ ช่วยเขียนโค้ดในปัจจุบันเลยก็คือ มันมีช่องว่างระหว่างความเร็วกับความน่าเชื่อถือครับ คือใช่ มันเร็วมาก แต่บ่อยครั้งมันก็ขาดความรัดกุม ความน่าเชื่อถือ แล้วก็ความสามารถในการตรวจสอบย้อนกลับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญของงานวิศวกรรมซอฟต์แวร์เลย แล้วทีนี้เราจะลดช่องว่างตรงนี้ได้อย่างไร นี่แหละครับ คือจุดที่ SASE เข้ามามีบทบาท โดยนำเสนอกรอบการทำงานใหม่สำหรับการทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ ซึ่งมีแนวคิดสำคัญที่เรียกว่า structured duality หรือทวิภาวะที่มีโครงสร้างครับ มันคือการแยกโลกการทำงานของคนกับ เอ ไอ ออกจากกันอย่างชัดเจนเลย ถ้าจะให้คำจำกัดความนะครับ SASE หรือวิศวกรรมซอฟต์แวร์เชิงตัวแทนที่มีโครงสร้าง ก็คือกระบวนการทางวิศวกรรมที่เป็นระบบและเชื่อถือได้ ที่ออกแบบมาเพื่อการทำงานร่วมกัน ระหว่างมนุษย์และเอเจนต์ เอ ไอ โดยมองว่านี่คือวิศวกรรมซอฟต์แวร์ในยุค สามจุดศูนย์ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการสร้างซอฟต์แวร์ด้วย เอ ไอ ไปเลย
หัวใจของ SASE ก็คือแนวคิดทวิภาวะที่ว่านี้แหละครับ ซึ่งมันแบ่งออกเป็น สอง ส่วนชัดเจน ส่วนแรกคือ เอส อี โฟร์ เอช หรือวิศวกรรมซอฟต์แวร์สำหรับมนุษย์ ตรงนี้จะเน้นบทบาทของคนที่เป็นเหมือนโค้ชคอยกำหนดกลยุทธ์และเป้าหมาย ส่วนที่ สอง คือ เอส อี โฟร์ เอ หรือวิศวกรรมซอฟต์แวร์สำหรับเอเจนต์ซึ่งจะเน้นไปที่การสร้างสภาพแวดล้อมที่มีโครงสร้างชัดเจน ให้เอเจนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและคาดเดาผลได้ครับ
โอเคครับ ทีนี้เพื่อให้แนวคิดนี้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้ SASE ก็ได้มีการทบทวนและปรับเปลี่ยนองค์ประกอบพื้นฐาน สี่ อย่างของวิศวกรรมซอฟต์แวร์ครับ เรามาดูกันทีละอย่างเลย อย่างแรกเลยคือเรื่องของผู้แสดงบทบาทหรือ actors ครับ จากเดิมที่เรามีแค่นักพัฒนาที่เป็นมนุษย์ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นทีมแบบผสมผสาน ที่มีทั้ง Code Agent ที่เป็นมนุษย์ทำงานร่วมกับ Agent Software ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางครับ
อย่างที่ สอง คือกระบวนการหรือ processes ครับ คือมันจะเปลี่ยนจากการสั่งงานแบบทั่วๆไป มาเป็นกิจกรรมทางวิศวกรรมที่มีโครงสร้างชัดเจนขึ้น ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง คือ briefing engineering หรือการสร้างคำสั่งภารกิจที่ชัดเจนและทดสอบได้ สอง คือ agentic loop engineering หรือ A L E สำหรับจัดการวงจรการทำงานของ agent และ สาม คือ A I Teammate Mentorship Engineering หรือ A T M E ที่จะเปลี่ยนคำแนะนำของมนุษย์ ให้กลายเป็นกฎที่เครื่องจักรสามารถเข้าใจและปฏิบัติตามได้ครับ
อย่างที่ สาม คือพื้นที่ทำงานหรือ workbenches ครับ ตรงนี้ก็จะถูกแบ่งออกเป็น สอง ส่วนเหมือนกัน ส่วนแรกคือ Agent Command Environments หรือ A C E ซึ่งเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการให้มนุษย์ใช้สั่งการและควบคุมทีม Agent ส่วนที่ สอง คือ Agent Execution Environment หรือ A E E ซึ่งเป็นพื้นที่ทำงานดิจิทัลที่ออกแบบมาเพื่อความเร็ว และการประมวลผลแบบขนานของ A I โดยเฉพาะครับ
และองค์ประกอบสุดท้ายซึ่งเป็นจุดที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือเรื่องของชิ้นงานหรือ artifacts ครับ แนวคิดคือการเปลี่ยนจากการใช้ prompt ในแชทที่พิมพ์แล้วก็หายไป มาเป็นการสร้างเอกสารที่มีโครงสร้างชัดเจน ควบคุมเวอร์ชันได้ เพื่อให้ทั้งคนและ A I สามารถอ่านและทำความเข้าใจตรงกันได้
ตัวอย่างของ Artifact ที่ว่าก็เช่น Briefing Script ครับ มันก็คือใบสั่งงานที่เป็นทางการเลย ที่ระบุภารกิจและเกณฑ์ความสำเร็จของงานนั้นๆ ให้กับ Agent A I ไว้อย่างชัดเจน
ต่อมาก็คือ Loop Script ครับ ตัวนี้จะเป็นสคริปต์ที่กำหนดขั้นตอนการทำงานหรือ Standard Operating Procedures ให้กับ agent ว่าต้องทำอะไรบ้างเป็นลำดับขั้นตอนยังไง เพื่อให้ภารกิจสำเร็จ
และสุดท้ายคือ Mentor Script ครับ ลองนึกภาพว่ามันเป็นเหมือนคลังความรู้ของทีม เป็น best practices ที่ถูกเขียนออกมาเป็นโค้ดหรือกฎเกณฑ์ เพื่อสอนให้ agent เรียนรู้และป้องกันไม่ให้ทำผิดพลาดเรื่องเดิมๆซ้ำอีก
ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดขั้นตอนการทำงานแบบใหม่ ที่ตรวจสอบได้ครับ เริ่มจากเวลาที่ agent ต้องการความช่วยเหลือ มันจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า Consultation Request Pack หรือ C R P ขึ้นมา จากนั้นมนุษย์ก็จะตอบกลับด้วย Version Control Resolution หรือ V C R ซึ่งเป็นการแก้ไขที่ถูกบันทึกไว้อย่างเป็นทางการ และสุดท้ายเมื่อ agent ทำงานเสร็จ ก็จะส่ง Merge Readiness Pack หรือ M R P ที่มีหลักฐานการทำงานทั้งหมดกลับมาให้เราตรวจสอบครับ
ทีนี้เรามาดูกันต่อในหัวข้อที่ สี่ ครับ เรื่องของทีมมนุษย์และกองทัพ agent ซึ่งเป็นการขยายความร่วมมือจากแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ไปสู่ระดับที่เรียกว่า end to end คือ SASE เนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาแค่สำหรับการทำงานแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง คือนักพัฒนา หนึ่ง คนกับ เอ ไอ หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะครับ แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการทำงานแบบ end to end ซึ่งก็คือโค้ชที่เป็นมนุษย์หลายๆคน สามารถบริหารจัดการกองทัพเอเจนต์จำนวนมาก ที่ทำงานขนานกันไปพร้อม ๆ กันได้
การทำงานในรูปแบบนี้ทำให้เราสามารถใช้เทคนิคอย่าง inversion programming ได้ครับ ซึ่งก็คือการให้เอเจนต์หลาย ๆ ตัว ลองแก้ปัญหาเดียวกันด้วยวิธีที่แตกต่างกัน แล้วนำเสนอโซลูชันกลับมาพร้อม ๆ กันทำให้เรามีทางเลือกในการแก้ปัญหาที่หลากหลายมากขึ้น
มาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ นั่นก็คือการสร้างความไว้วางใจใน เอ ไอ ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดของกรอบการทำงานนี้เลย จากความเร็วที่คาดเดาไม่ได้ ไปสู่ผลลัพธ์ที่ตรวจสอบได้
ปัญหาพื้นฐานจริง ๆ ที่ SASE พยายามจะเข้ามาแก้ไข ก็คือสิ่งที่เอกสารต้นทางบอกไว้นะคะว่า การพึ่งพาการปฏิสัมพันธ์ผ่านแชทในปัจจุบัน สร้างช่องว่างระหว่างความเร็วและความน่าเชื่อถือ คือมันเร็วแต่เรายังไว้ใจมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดังนั้นเป้าหมายของ SASE ก็คือการทำให้งานที่สร้างโดยเอเจนต์นั้นสามารถตรวจสอบได้ หรือ auditable สามารถทำซ้ำได้หรือ reproducible และที่สำคัญที่สุดคือน่าเชื่อถือหรือ trustworthy ครับ
และนี่ก็คือภาพสรุปของแนวคิดทั้งหมดครับ SASE คือการเปลี่ยนผ่านจากการใช้คำสั่งแบบเฉพาะกิจ ไปสู่การสร้างสรรค์งานในเชิงวิศวกรรมที่สามารถตรวจสอบได้ เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่า ซอฟต์แวร์ที่เราสร้างขึ้นโดยใช้ เอ ไอ นั้น มีรากฐานที่มั่นคง น่าเชื่อถือ และเป็นไปตามหลักการทางวิศวกรรมจริง ๆ ครับ